หนึ่งวันที่โรงเรียนอ๊อกซี่ทำอะไรบ้างจ๊ะตามมาเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเนื่องจากดิฉันเป็นเด็กกิจกรรมวันนี้มีงานแกะสลักนะจ๊ะอ๊อกซี่ก็เลยต้องไปแกะสลักเปิดมากิจกรรมแรกเริ่มจากการกินข้าวเลยแกมื้อเที่ยงวันนี้อ๊อกซี่กินมาหมี่เกี๊ยวนะแกฉันบอกเลยว่าอร่อยมากและหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเปิดมาเที่ยงเลยไม่ต้องงงใจฉันลืมถ่ายจากกินข้าวเสร็จนะจ๊ะไอ้เพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยไปซื้อขนมของแปลกมาจากสหกรณ์กัน
เนื้อ หลัง
ช่วยด้วยค่ะมีคนรังแกจากนั้นก็นั่งรีวิวกันฉ่ำเลยแกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์รีวิวกินอีกสิบเปอร์เซ็นต์มามามาจริงจังกันหน่อยจ้าเห็นนะทั้งสี่กับแกะสลักเป็นเด้ออายแกะไปได้แล้วประมาณหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็มาต่อกันหลังฉันบอกเลยเป็นการแกะที่ปวดมือมากๆเนื่องจากว่าน้องตัวนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นน้องแข็งมากแล้วคือมันต้องกดมีดใช้มือค้ำนิ้วค้ำอะไรต่างๆใดๆ
หลัง แก คือเมื่อเช้า ฉันบอก เนื้อ
สู้ๆนะ oxy
ขนาดครูยังเดินมาให้กำลังใจเลยคุณครูเขาแกะมาแล้วนะลูกหนึ่งปวดมือเหมือนกันแม่แต่ไม่เป็นไรสู้เขาสิวะอีเปิดมาถ้าเขียนหนังสือไม่ได้คือไม่ต้องแปลกใจเลยแล้วก็เสร็จแล้วจ้าแกนี่เห็นไหมงามบอนี่ก็คืองามอยู่เด้อเห็นหน้าตาหนังสือเด้อก็คือแกะเป็นหลังจากแกะเสร็จก็คืออะไรเซฟงเซลฟี่ให้ไปเบอร์สมเด็จทูยูไวเฮโบเอ้ยเอ้ยอันนี้เป็นอีกวงหนึ่งดอกไม้ธูปเทียนแพนะจ๊ะกับซีซีซีเอ้ยมาขอคำคมครูประจำชั้นหน่อย
หญิง และ หลัง แวะ
รักแรกมันแยกยากอุ้ยตบมากเลยนะรักมากยากแยกรักเธอเป็นคนแรกไม่แยกก็
เออรักแรกมันแยกเออก็นั่งคุยกันอะไรประมาณนี้แล้วครูก็อวดรูปเฮ้ยนี่ฉันตอนผอมนะก็นั่งคุยกับออกมาผ่อนคลายผ่อนใจหน่อยแกะสลักทั้งวันก็คือปวดนิ้วไม่ไหวแซวแต่ก็นี่ไม่พ้นก็เข้ามาก็มาช่วยครูอีกแกะไปนั่งลุ้นรางวัลไปสรุปถูกไม่ถูก
จากนั้น เพื่อน นี่ค่ะ ถูกไหมคะ ลอตเตอรี่ถูกหรือเปล่า
ไม่ถูก
หมดความหวังนั่งน้ำตารินได้เวลากลับบ้านแล้วอีเพื่อนสองตัวนี้คือไม่ดูตามาตาเรืออะไรเลยฉันเดินผ่านมาห้ารอบแล้วและแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะแกตอนเช้ามาโรงเรียนก็คือมาดูผลงานตัวเองเลยแกคือบอกเลยว่าสวยมากคุณครูเขาจัดพงจัดพ็อปอะไรให้เงี้ยนี่ไปดูดอกไม้ธูปเทียนแพก็คือสวยเวอร์อลังเวอร์หลังจากเมื่อวานแกะวันนี้เราก็มาฉีดน้ำกันฉีดให้ฉ่ำๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวแห้งแน่เอาละคลิปนี้ประมาณนี้ใครอยากให้ทำอีกคอมเมนต์มานะ
อืม นะ หลัง เอา